โอเคครับ นี่เป็นน้ำดื่มนะครับ ที่พี่เขาให้เรากินนะครับ พี่จิ๋วกับพี่หลิวนะครับ มีสารอาหารเยอะ แพ็คละ 80 มี 12 ขวดนะครับ แล้วก็อันนี้ด้วยครับ พี่หลิวพี่จิ๋วก็ให้มาเป็นปากกานะครับ ดูให้ดีครับ ติ้งนอง <laughs> มันงอกได้นะฮะ
ปากกาแคปซูล
เทโฟนะคะ
ถ้าปวดหัวก็กลายเป็นยาค่ะ ถ้าปวดหัวนะคะ
นวด
ยาค่ะ ยา
ไม่นวดขมับ เนาะพี่ติ๋มนวดขมับ
ไม่กินยาแล้วก็หายเลยหายไปจากโลกนี้เพราะติดคอเม็ดเนี่ย เม็ดนี้นะคะ เนี่ย ถ้าปวดหัวนะคะ ให้ทานเม็ดนี้นะคะ เป็นยาด้วย หายไปจากโลกนี้ เพราะเม็ดใหญ่มาก ยาจะติดคอนะคะ
อร่อย ที่สุด ของความอร่อย
นี่แอบค่ะ
ถ่ายบรรยากาศครับบรรยากาศ
บรรยากาศการทำงานค่ะ
สุดยอด
ลงทะเบียนให้ลูกค้าค่ะ
โอเคครับผม ดอกไม้สวยๆนะครับ โอ้โห โอ้โห ดอกไม้สวยๆ